โอเค มาเลยครับ สวัสดีคุณลูกค้าที่เคารพรักครับ ร้านเราไม่ว่าจะขาย à la carte แล้วจะขายบุฟเฟ่แล้วไม่จบครับซาโจ้ก็เขาเรียกว่าว้าวว้าวไปกับคุณลูกค้า เมนูโคตรคุ้ม ผมเปิด EP ตัวแรกเลยนะครับ นับตั้งแต่วันนี้ไปซาโจ้จะทำเมนูเป็น EP ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาเรียกว่าให้คุณลูกค้าได้ความคุ้มค่ากลับไป ผมเปิดตัวมาเลยครับ และถามว่า EP เนี่ย จะขายวันไหนยังไง เอาเป็นว่าถ้าคุณลูกค้าเห็นผมลงคลิปผ่าน TikTok หรือ YouTube หรือ Facebook เห็นอยู่ที่ต่างๆ โทรสอบถาม add ไลน์มาที่ไฮโซซูชินะครับ ถ้าเรามีวัตถุดิบ พอเราก็ขาย เป็นว่าเห็นอยู่เนี้ย หรือจะโทรมาสอบถามเอาก็ได้นะครับอ่ะ ไฮโซซูชิมาดูครับว่า ลูกค้าดูครับ แค่ ราคาเอาดู อูนิ ปกติคำหนึ่งก็ 300-400 นะครับสองคำนี้ก็จะเป็นพันแล้วนะครับฟูยกาคำหนึ่งเกือบ200 บาทเดี๋ยวนี้ เนี่ย มีแต่แพงๆทั้งนั้นเลย วัตถุดิบนี้ถ้าตีเป็นเงินมาเนี่ยนะฮะ ไม่ต่ำกว่า 2,000 บาท เขาเรียกว่า EP นี้ อูนิ เซ็ตอูนิซูชิเซ็ต อูนิซูชิเซ็ต EP 1ทักมาจะมากินที่ร้านหรือจะสั่งกลับบ้านไฮโซซูชิเท่านั้นที่เห็นนี่แหละครับ ไม่มีกำหนดไม่มีกติกา โทรมามีขายมากินที่ร้านมีขาย อยากรู้ว่ามีของไหมขายไม่มีในเมนูนะครับอ่ะดูกัน ผมจะกินให้ดูสัก 2-3 อย่าง นี่ครับ คุ้มไม่คุ้มดูเลยครับท่านผู้ชม แค่กุระ กับอูนิก็คุ้มแสนคุ้มดูครับ สุดยอดนะครับ ไม่ใช่โซโจ้พูดเอา มันเปิด ใหญ่มาก แล้วกระหลอบนิวซีแลนด์ ไปซี่ ฮามาจิ คุ้มแสนคุ้มนะครับ1,199 บาท ไม่มี service charge บวก VAT 7% ต่อมาครับ โอเค